สรุปข่าวเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดอะไรขึ้นบ้าง สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Point of News นะคะ รายการที่วิวจะมาสรุปข่าวแบบทั้งสนุกและได้สาระให้กับทุกคนฟังค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะวิวกลับมาอีกครั้งในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ เพราะว่าเราจะมาย้อนความหลังกันนะคะ ว่าในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันเกิดข่าวเด่นข่าวดังอะไรขึ้นบ้าง ยังจำกันได้ไหมตอนต้นเดือนเกิดอะไรขึ้น ตอนปลายเดือนมีอะไรสำคัญนะคะ วันนี้วิวสรุปมาให้หมดแล้วแบบทั้งสนุกและได้สาระค่ะ ไปฟังกันเลย เดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะ อย่างที่เรารู้กันนี่คือเดือน Pride Month ดังนั้นเดือนนี้เต็มไปด้วยข่าวเกี่ยวกับ Pride เต็มไปหมด และต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีเหตุการณ์สำคัญในแวดวงอุตสาหกรรมแรงงานไทยแบบว่ามีเหตุให้ต้องปรับตัวกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงทางด้านการเมืองเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าทั้งในและนอกประเทศเดือนนี้เดือดมากจ้า นี่ยังไม่นับเรื่องวงการบันเทิงอีกนะที่แบบโอ้โหข่าวเยอะมาก ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากหนึ่งมิถุนายนนะคะต้อนรับ Pride Month ค่ะ ก็มีกิจกรรม Pride สองพันยี่สิบสี่ เกิดขึ้นตามที่ต่างๆมากมายในประเทศไทยและจริงๆก็ในต่างประเทศด้วยนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้มีการเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัดด้วยค่ะ โดยมีการเฉลิมฉลองในคอนเซปต์นำเสนอนิยามความรักแบบของตัวเอง เพื่อให้ความรักนำทางสร้างสรรค์สังคมที่เท่าเทียมนั่นเองค่ะ และปีนี้ก็ยังเป็นปีที่กิจกรรม Pride เนี่ยได้รับความสนใจเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่ามันมีนัยยะที่มีการสนับสนุนแล้วก็ผลักดันสมรสเท่าเทียมในไทยนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าถ้ากฎหมายนี้บังคับใช้ก่อนที่จะสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราจะถือเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ที่เปิดโอกาสให้คนที่มีความหลากหลายทางเพศสามารถแต่งงานกันได้แบบถูกกฎหมายค่ะ ซึ่งที่เราจัดเต็มกันขนาดนี้เนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าเราต้องการนำเสนอความพร้อมค่ะ บอกชาวโลกว่าเรามีคุณสมบัติพร้อมแล้ว ที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการจัดงาน Bangkok World Pride ในปี สองพันสามสิบ ที่กำลังจะถึงนั่นเองค่ะ ถัดมาที่วันที่ สาม มิถุนายนนะคะ เปิดต้นเดือนมาก็มีเหตุการณ์วุ่นวายที่เอาจริงๆก็สืบเนื่องมาตั้งแต่เดือนที่แล้วและเดือนที่แล้วเราไม่ได้พูดถึงกันไปนะว่ามันมีดราม่ามากมายในวงสังคมนะคะ ว่าด้วยเรื่องของเด็กคนนึงชื่อว่าน้องไนท์ค่ะ น้องไนท์นี่มีความเชื่อว่าสามารถเชื่อมจงเชื่อมจิตได้อะไรนะคะ แล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันในสังคมมาประมาณเป็นเดือนแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยในวันที่ สาม มิถุนายนเนี่ยนะคะ เกิดการถกเถียงกันครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณแม่ของน้องไนท์เนี่ยได้มีการไปแจ้งความคุณหนุ่มกรรชัยแล้วก็คุณต้นอ้อนะคะ จากเพจหนึ่งในข้อหาแบบข่มขู่แล้วก็คุกคามทารุณกรรมเด็กค่ะ ซึ่งตำรวจเนี่ยจริงๆนัดไว้ในวันที่ ห้า มิถุนายนนะคะ แต่ว่าครอบครัวเชื่อมจิตเนี่ยนะคะ เดินทางมาที่สน.ก่อนวันนัดค่ะ ดังนั้นคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรไม่ชอบมาพากล ในฐานะคนที่เกี่ยวข้องกับข่าวนี้ก็เลยไปใช้สิทธิ์ตัวเองด้วยการเดินทางไปที่สน.ทองหล่อค่ะ ปรากฏว่าในระหว่างนั้นนะคะ พี่หนุ่มต้องการไปห้องน้ำในสน.ค่ะ ซึ่งห้องน้ำทางไปเนี่ยต้องผ่านห้องสอบสวน ตำรวจก็เลยไม่ให้ไปนะคะ พี่หนุ่มก็พยายามเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองสุดท้ายไม่สำเร็จก็อาจต้องไปปัสสาวะข้างกำแพงอะไรก็ว่ากันไป แต่มันก็เป็นประเด็นขึ้นมาว่าอ้าวทำไมล่ะฉันเป็นประชาชนทำไมฉันถึงไปเข้าห้องน้ำในสอนอไม่ได้ส่วนฝั่งตำรวจเนี่ยก็ชี้แจงมาบอกว่าไม่ได้สองมาตรฐานมันเป็นการดูแลพื้นที่เป็นการรักษาความปลอดภัยให้เกิดความเรียบร้อยเฉยๆนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะไปจบอะไรยังไงนะคะเพราะว่าเรื่องก็เหมือนจะซาซาไปแล้วค่ะแต่ในวันที่สามมิถุนายนวันเดียวกันนี่นะคะถ้าเอาในระดับโลกเนี่ยคนในโลกเขาสนใจวงการกีฬากันค่ะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยนะคะราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ยเขาออกมา confirm ว่าเขาได้ตัวกองหน้าของทีมชาติฝรั่งเศสคีเลียนเอ็มบัปเป้มาเซ็นสัญญาอยู่ภายใต้เรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เรอัลมาดริดเนี่ยพยายามจะเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้มาแล้วถึงสามครั้งสามคราค่ะแต่โดนปฏิเสธไปด้วยความที่แบบเอ็มบัปเป้บอกว่าตัวเองเด็กไปนะคะในที่สุดจังหวะก็ประจวบเหมาะทั้งคู่ก็ได้มาจับมือร่วมงานกันแล้วค่ะส่วนในวงการการเมืองเนี่ยนะคะมีประเด็นน่าสนใจที่เม็กซิโกค่ะเพราะว่าเขาเพิ่งจะได้ประธานาธิบดีใหม่นะคะมาเป็นผู้หญิงด้วยชื่อว่าคุณคลอเดียชัยบามนะคะและเขาได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งถล่มทลายแบบตีเป็นประวัติศาสตร์เม็กซิโกเลยค่ะต้องบอกว่าคนนี้นอกจากจะเป็นผู้หญิงคนแรกแล้วยังเป็นคนเชื้อสายยิวคนแรกที่ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นประธานาธิบดีเม็กซิโกด้วยนะคะซึ่งการได้รับการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะหลายคนเฉลิมฉลองกันเพราะว่าประเทศในละตินอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นโซนที่ค่อนข้างจะมีการแบบว่าเหยียดผู้หญิงกดผู้หญิงนิดนึงดังนั้นการที่ผู้หญิงได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีก็เลยเป็นหมุดหมายที่ใหญ่มากๆในละตินอเมริกาค่ะแต่การเริ่มต้นการทำงานของเขาก็ดูเหมือนจะไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยค่าเงินเปโซของเม็กซิโกก็คือร่วงลงไป สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นก็คือดิ่งไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าการทำงานของประธานาธิบดีเม็กซิโกที่เป็นผู้หญิงคนแรกแล้วก็เป็นเชื้อสายยิวคนแรกนี้จะเป็นยังไงนะคะส่วนถัดมาในวันที่สี่มิถุนายนนะคะมีข่าวใหญ่ในประเทศไทยเพราะว่ารัฐบาลเมียนมาเนี่ยได้มีการกวาดจับพ่อค้าขายทองแล้วก็คอนโดเนี่ยซึ่งเป็นการกวาดล้างแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาทางการเงินรวมๆประมาณแบบสามสิบห้ารายด้วยกันนะคะแบ่งออกเป็นสองข้อหาหลักๆค่ะก็คือคนที่แบบสั่นคลอนเสถียรภาพในการแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศแล้วก็ข้อหาการขายห้องชุดคอนโดมิเนียมในไทยซึ่งถือว่าผิดกฎหมายเมียนมานะคะและการกวาดจับครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นเพื่อป้องกันปัญหาเงินจ๊าดของเมียนมาอ่อนค่านั่นเองค่ะคือประมาณว่าด้วยความวุ่นวายในประเทศเนี่ยคนเมียนมาก็เลยไม่นิยมเก็บเงินจ๊าดกันนะคะนิยมเก็บทองคำนิยมเก็บอสังหาริมทรัพย์ในไทยหรือว่านิยมเก็บเป็นเงินดอลลาร์มากกว่าดังนั้นก็เลยมีการมากวาดจับอย่างนี้เพื่อบอกว่าเฮ้ยเก็บเงินจ๊าดกันเถอะค่าเงินจะได้ไม่อ่อนนะคะและถ้าพูดถึงในบริษัท tech เนี่ยนะคะต้องบอกว่าในวันที่สี่มิถุนายนมีการปลดคนครั้งใหญ่มากของ Google แล้วก็ Microsoft ค่ะซึ่งจะบอกว่าครั้งใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรอกเพราะว่าทั้งสองบริษัทนี้เนี่ยนะคะมีการปลดคนอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วค่ะอย่างเมื่อต้นปีตอนเดือนมกราคมก็มีการปลดคนครั้งใหญ่เหมือนกันนะคะแต่เมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีการปลดครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งคือ Microsoft ปลดไปหลักร้อยคนนะคะส่วน Google คือปลดไป หนึ่ง พันห้าร้อย คนค่ะ ซึ่งการปลดคนของ Microsoft แล้วก็ Google เนี่ยนะคะเป็นสัญญาณบอกว่าบริษัทเหล่านี้เขาจะลดการลงทุนในคลาวด์แล้ว แล้วก็จะไปเพิ่มการลงทุนด้าน เอ ไอ มากขึ้นค่ะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจของฝั่ง tech เนี่ยนะคะก็คือมันมีข่าวมาแล้วว่า Data Center หรือว่าศูนย์กลางข้อมูลของบริษัท tech ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Google Microsoft หรือว่า Nvidia นะคะมาอยู่ที่มาเลเซียเพื่อนบ้านของเราเท่านั้นค่ะ แล้วก็มีข่าวออกมานะคะว่าจัดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเมืองยะโฮบารูจากเดิมที่เป็นศูนย์เลยอาจจะมีเศรษฐกิจเติบโตแซงสิงคโปร์ได้ค่ะ ดังนั้นเมืองนี้ก็เลยได้รับการขนานนามว่าเป็นตลาดที่เติบโตเร็วที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ และในวันเดียวกันค่ะก็ยังมีอัปเดตจากโซเชียลมีเดียอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ X หรือว่าที่หลายๆคนยังติดเรียกว่า Twitter อยู่นั้นประกาศว่าให้อัปโหลดคอนเทนต์ สิบแปด บวกได้นะคะ ก็ทำให้ชาวเน็ตฮือฮากันไปหนึ่งเฮือกค่ะ แต่ไม่ได้สำคัญอะไรกับเราดังนั้นข้าม เพราะว่าในวันที่ ห้า มิถุนายนเนี่ยนะคะ มีข่าวใหญ่ในวงการการเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครชัชชาติเนี่ยนะคะ ออกมาชี้แจงการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายแพงค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือเริ่มจากมีสสกรุงเทพพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะ ออกมาบอกว่า เอ๊ะทำไมกทมซื้อเครื่องออกกำลังกายแพงกว่าราคาตลาดถึง สี่ เท่าล่ะ ดังนั้นนะคะผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็ออกมาแถลงว่าเออจริงๆก่อนจะมีข่าว สอง เดือนเนี่ยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้มีการสุ่มตรวจโครงการต่างๆ แล้วก็ทักท้วงเครื่องออกกำลังกายแล้วบอกว่าเอ้ยมีความผิดปกติ ซึ่งทางกทมก็ส่งเอกสารชี้แจงเบื้องต้นไปแล้วนะคะ ยืนยันว่าทำตามขั้นตอนปกติทุกอย่าง มีการทำ ที โอ อาร์ ผ่าน e-bidding เรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวยืนยันว่าตัวเองโปร่งใสเหมือนตอนนี้ยืนแก้ผ้าให้ดูเลย แต่ตอนนี้ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลเรื่องการทุจริตอะไรแล้ว ถ้าพบว่ามีการทุจริตเนี่ยนะคะ ก็จะรับผิดชอบแน่นอน แล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ว่าคนเก่าค่ะ วันเดียวกันเนี่ยนะคะ ข่าวระดับโลกคือเดือดค่ะ เพราะว่าอเมริกามีมติคว่ำบาตรศาลโลกค่ะทุกคน เนื่องจากศาลโลกเนี่ยนะคะพยายามจะไปออกหมายจับนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลข้อหาก่ออาชญากรรมสงคราม แล้วก็อาชญากรรมแก่มนุษยชาตินะคะ ดังนั้นอเมริกาก็เลยคว่ำบาตรศาลโลกค่ะ ซึ่งร่างกฎหมายนี้เนี่ยนะคะประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเซ็นเรียบร้อยแล้วนะ แล้วถามว่ากฎหมายนี้จะมีผลอะไรบ้าง ก็คือใครก็ตามที่เกี่ยวกับศาลโลกจะถูกยกเลิกวีซ่า แล้วก็จะมีการกีดกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับศาลโลกเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาศาลโลกก็จะไม่สามารถทำธุรกรรมที่เกี่ยวกับทรัพย์สินในสหรัฐอเมริกาได้ แล้วตัวกฎหมายเนี่ยก็ยังให้อำนาจแก่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะ บอกว่าอายกเลิกการคว่ำบาตรได้ ถ้าสมมุติมีการยอมระงับการสืบสวนบุคคลจากชาติพันธมิตรค่ะ ส่วนข่าวถัดไปในวันที่ เจ็ด มิถุนายนเนี่ยนะคะช็อกวงการอุตสาหกรรมแล้วก็แรงงานไทยพอสมควรค่ะ เพราะว่าบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเนี่ยนะคะ ประกาศว่าจะยุติการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นการนำเข้ารถแทนนะคะ ดังนั้นอาจจะไม่กระทบกับผู้บริโภคแต่ในแง่ของเศรษฐกิจแล้วก็ในแง่ของแรงงานทั้งหลายก็คือกระทบมีคนตกงานประมาณ แปดร้อย คนนะคะ ซึ่งที่ทำให้คนแตกตื่นกันเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่านี่ไม่ใช่โรงงานแรกที่ประกาศปิดค่ะในปีนี้เนี่ยนะคะ ห้า เดือนที่ผ่านมามีการประกาศปิดไปแล้วประมาณ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงงานทำให้แรงงานเนี่ยต้องตกงานประมาณ หนึ่งหมื่น ห้าพันสามร้อยสี่สิบสอง คน ก็คือเดือนละประมาณ สามพัน คนเลยค่ะ แต่จริงๆแล้ววันนี้นะคะมีเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town เลยไม่มีใครไม่พูดถึงนะคะก็คือเรื่องของพี่หนุ่มกะลาค่ะที่ออกมาฟ้องคุณจูนเพ็ญชุลีนะคะที่เป็นภรรยาของตัวเองว่ายักยอกเงินห้างหุ้นส่วนที่แบบเปิดร่วมกันเพื่อรับงานต่างๆค่ะซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นดราม่าใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่มีการถกเถียงกันมากมายเพราะว่ามันสืบเนื่องมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะคะที่คุณจูนเพ็ญชุลีเนี่ยได้ออกมาฟ้องผู้หญิงคนนึงว่าเป็นมือที่สามในชีวิตคู่ของเธอค่ะแล้วมันก็คาราคาซังกับคดีนั้นมาจนถึงตอนนี้ที่พี่หนุ่มออกมาฟ้องภรรยาตัวเองซ้ำไปอีกค่ะแน่นอนว่าชาวเน็ตก็ถกเถียงกันมากมายมีความเห็นกันไปหลากหลายนะคะส่วนในวันที่ แปด มิถุนายนนะคะก็มีข่าวช็อกวงการอนิเมะนิดนึงค่ะเพราะว่าสตูดิโอผู้ให้กำเนิดอีวาแกเลียนและเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะคะก็ปิดตำนานลงหลังจากอยู่มาอย่างยาวนานประมาณ สี่สิบ ปีด้วยกันค่ะในวันเดียวกันนะคะมีข่าวช็อกโลกแบบช็อกจริงๆด้านเศรษฐกิจมากกว่าค่ะเพราะว่าซาอุดิอาระเบียนะคะออกมาประกาศบอกว่ากำลังพิจารณาจะยกเลิกระบบเปโตรดอลลาร์เปโตรดอลลาร์นี่คือระบบที่ซาอุดิอาระเบียเขาไปตกลงกับสหรัฐอเมริกาเอาไว้บอกว่าเอ้ยใครจะมาซื้อน้ำมันจากซาอุเนี่ยจะต้องใช้ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะแล้วพอซาอุกับสหรัฐตกลงกันแบบนี้มันทำให้กลุ่มโอเปกและอื่นๆต้องทำตามมาเรื่อยๆค่ะดังนั้นพอซาอุออกมาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะให้ใช้สกุลเงินอื่นในการซื้อได้เนี่ยเอาโหดแค่นี้ละปั่นป่วนค่ะเพราะว่าถ้ามันสำเร็จขึ้นมาเนี่ยนะค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าแน่ๆและเขาก็คาดกันว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้จริงอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาจะพุ่งสูงปรี๊ดเลยทีเดียวค่ะซึ่งต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ปัญหาเดียวที่เงินดอลลาร์เจอในเดือนนี้นะคะเพราะว่าในวันที่ สิบสาม มิถุนายนเนี่ยนะคะตลาดเงินมอสโกก็ออกมาประกาศเหมือนกันบอกว่าจะยกเลิกการซื้อขายเงินดอลลาร์แล้วก็เงินยูโรค่ะอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่าเรื่องมอสโกเนี่ย confirm เป็นเรื่องจริงส่วนเรื่องเปโตรดอลลาร์ก็ยังมีความงงๆกันอยู่ว่าสรุปจริงหรือไม่จริงมันเป็น fake news หรือเปล่าแต่ว่าพอข่าวนี้ออกมาก็สะเทือนวงการเศรษฐกิจโลกพอสมควรเลยค่ะ เก้า มิถุนายนเกิดความเปลี่ยนแปลงในวงการการเมืองยุโรปเล็กน้อยค่ะเพราะว่ามาครงนะคะประธานาธิบดีฝรั่งเศสประกาศยุบสภาค่ะแปลว่าเดี๋ยวฝรั่งเศสจะมีเลือกตั้งใหม่นะคะและถัดไปในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยนะคะก็มีข่าวช็อกวงการต้องบอกว่าเป็นวงการตำรวจวงการการเมืองและหลายๆวงการเหมือนกันค่ะเพราะว่ามีเรือน้ำมันนะคะหายไปค่ะเรือใช่ค่ะเรือลำใหญ่ๆที่บรรทุกน้ำมันที่ไม่น่าจะหายไปไหนได้นะคะเรื่องของเรื่องก็คือมันมีเรือบรรทุกน้ำมันที่เป็นของกลางเนี่ยนะคะอยู่สามลำพร้อมน้ำมันเถื่อน สามแสนสามหมื่น ลิตรจอดอยู่ที่ท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบนะคะจังหวัดชลบุรีค่ะทีนี้ตอนที่มีข่าวมาแรกๆทุกคนก็ตกใจกันว่าเรือตั้งสามลำแล้วเรือลำใหญ่มากมันหายไปได้ยังไงนะคะก็เลยมีการมาตรวจสอบกันอะไรกันพบว่าวันนั้นเนี่ยมีการเข้าออกผิดปกติทั้งคนแล้วก็รถบรรทุกน้ำมันด้วยสุดท้ายก็หาเรือจนเจอค่ะแต่ว่าเรือเนี่ยถูกเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนสีอะไรไปแล้วนะคะแล้วก็มีการจำหน่ายน้ำมันออกไปจนทำให้น้ำมันในเรือเนี่ยเหลืออยู่ไม่มากแล้วมูลค่าน้ำมันที่เสียไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาทนะคะก็ต้องรอดูการตรวจสอบต่อไปค่ะว่ามันหายไปได้ยังไงแล้วใครคือคนที่แอบเข้ามานำน้ำมันไปขายนะคะและในวันเดียวกันนะคะมีข่าวสะเทือนใจคนรักสัตว์มากๆค่ะเพราะว่ามีเหตุเพลิงไหม้ตลาดขายสัตว์จตุจักรตอนเวลาตีสี่ค่ะคือพอไปตรวจสอบอะไรแล้วเนี่ยก็พบว่าเป็นไฟฟ้าลัดวงจรนะคะจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะทำให้ร้านค้าขายสัตว์เนี่ยเสียหายไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแปดคูหาแล้วก็ คาดว่ามีสัตว์ตายมากกว่า ห้าพัน ตัวค่ะ ก็คือมีหลายชนิดมากตั้งแต่ปลาสวยงามงูหมาแมวอะไรคือเพียบเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่สะเทือนใจไม่ใช่พอสมควรนะสะเทือนใจมากเลยค่ะ ส่วนในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะคะเป็นวันที่ happy ของเหล่าอาร์มี่ทั้งหลายเพราะว่าจิน บี ที เอส ออกจากกรมเรียบร้อยค่ะ ส่วนในวันที่ สิบสาม มิถุนายนเนี่ยนะคะก็มีข่าวสารของการทหารนิดนึงเพราะว่ามีข่าวหลุดออกมาว่าเงินเดือนของทหารเกณฑ์ที่ก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะคะปกติเป็นประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยพอเงินออกมาจริงเหลือแค่ประมาณ ห้าพัน บาทเพราะว่าถูกหักค่า Wi-Fi ไปทั้งหมดเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทและหักค่าดูดซ่วมคนละ ห้าร้อย บาททำให้มีประชาชนเนี่ยออกมาเรียกร้องกันนะคะให้ชี้แจงความโปร่งใสในเรื่องนี้ค่ะส่วนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะมีข่าวออกมาที่ทำให้เหล่าแฟนการ์ตูนรุ่นเก่าเนี่ยกรี๊ดกันน่าจะครึ่งโลกได้เลยนะคะก็คือการ์ตูนคำสาปฟาโรห์ที่ไม่มีตอนใหม่ออกมายาวนานกำลังจะมีตอนใหม่ออกมาแล้วค่ะเรื่องของเรื่องก็คือการ์ตูนคำสาปฟาโรห์เนี่ยนะคะเป็นการ์ตูนที่แบบเก่าแก่โบราณมากแล้วก็อยู่มานาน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 จนกระทั่งมีข่าวลือว่าคนเขียนตายไปแล้วนะจริงๆเขายังไม่ได้ตายค่ะแล้วเขาก็ยังเป็นคนหลักในการเขียนเรื่องนี้อยู่นะคะหลังจากหยุดไปนานเนี่ยเขากลับมาเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วตอนช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะแล้วก็เขียนมานิดนึงแล้วก็เหมือนหยุดไปตอนนี้เนี่ยนะคะในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนตอนใหม่กลับมาเรียบร้อยแล้วค่ะแต่กลับมาที่ญี่ปุ่นนะคะส่วนของไทยเราก็ต้องรอต่อไปค่ะว่าจะแปลเสร็จเมื่อไหร่แล้วจะวางขายเมื่อไหร่นะคะส่วนในวันที่ สิบหก มิถุนายนเนี่ยก็ยังวนเวียนอยู่กับข่าวสารการเลิกจ้างนะคะเพราะว่าบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยเนี่ยนะคะเลิกจ้างพนักงานที่เป็น subcontract ก็คือจากพนักงานทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ คนเนี่ยเลิกจ้างไป หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนนะคะแต่มิตซูบิชิก็ยังยืนยันนะคะว่าไทยจะยังเป็นศูนย์กลางยุทธศาสตร์การผลิตรถยนต์ของมิตซูบิชิในภูมิภาคเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามันก็ทำให้คนแบบตื่นเต้นกันนิดนึงไงเพราะว่ามันมีข่าวซูซูกิก่อนหน้านี้ไปแล้วนะถัดมาในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยนะคะมีข่าวว่ามีเจ้านายเนี่ยนะคะได้รับการสถาปนาเป็นเจ้านายชั้นพระวรวงศ์เธอพระองค์แรกในราชสกุลยุคลนะคะแล้วก็เป็นเจ้านายที่ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์แรกในรอบกว่า เจ็ดสิบ ปีนะคะหลังจากที่ครั้งสุดท้ายที่มีการสถาปนาพระวรวงศ์เธอเนี่ยคือเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ค่ะวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยมีการเผยแพร่กฎกระทรวงใหม่เกี่ยวกับปริมาณยาบ้าค่ะเดิมเนี่ยบอกไว้ว่ามีไม่เกิน ห้า เม็ดถือว่าเอาไว้เสพต้องไปบำบัดส่วนมีเกิน ห้า เม็ดคือจำหน่ายใช่ไหมคะตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคะมีเม็ดเดียวถือว่าเสพต้องไปบำบัดส่วนมีมากกว่า หนึ่ง เม็ดถือว่าจำหน่ายค่ะอันนี้คร่าวๆนะเพราะกฎหมายจริงๆมันต้องมีข้อกำหนดข้อยกเว้นอะไรมากกว่านี้นะและในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยนะคะเกิดข่าวที่ทำให้เหล่าคนไทยที่ชื่นชอบเห็นคนรักกันเนี่ยเฮกันไปตามๆกันค่ะเพราะว่าในที่สุดกฎหมายสมรสเท่าเทียมก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อมติที่ประชุมสวเนี่ยนะคะไฟเขียวให้ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีผลบังคับใช้ภายในสิ้นปีนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเนี่ยนะคะเป็นวันที่มีอัปเดตวงการบันเทิงไทยค่ะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยนะคะภาพยนตร์ที่ถูกแบนมาอย่างยาวนาน สิบ กว่าปีตั้งแต่ปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ฉายเรียบร้อยแล้วค่ะนั่นก็คือภาพยนตร์เชคสเปียร์ต้องตายนะคะหลังจากที่ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอีกเรื่องนึงที่ถูกแบนมาตั้งแต่ สองห้าสี่ศูนย์ ได้ฉายเหมือนกันก็คือหนังไทยเรื่องคนกราบหมานะคะอย่างไรก็ตามค่ะในวันเดียวกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่น่าเศร้าสำหรับวงการบันเทิงไทยนะคะเพราะว่าในวันเดียวกันนี้นะคะเราเสียคุณแม่โฉมฉายฉัตรวิไลหรือว่าคุณหญิงย่าแห่งน้ำตากามเทพไปค่ะก็ทำให้คนวงการบันเทิงแล้วก็แฟนๆทั้งหลายโศกเศร้าไปตามๆกันนะคะในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเนี่ยถ้าใครจำกันได้นะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เคยมีคดีทุจริตหุ้นดังค่ะคือหุ้นสตาร์กนะคะที่มีนักลงทุนเสียหายไปกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านค่ะมีผู้เสียหายรวมๆใน สี่พันเจ็ดร้อย รายได้นะคะซึ่งในคดีนี้เนี่ยนะคะมีตัวละครสำคัญคือนายชนินเย็นสุดใจอดีตประธานสตาร์คค่ะที่หลังจากเกิดเหตุเนี่ยก็ได้หลบหนีไปอยู่ที่ดูไบนะคะปรากฏว่าในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาตำรวจไทยสามารถควบคุมตัวนายชนินแล้วก็ ดี เอส ไอ ทำการสอบสวนแล้วก็ตั้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะก็มีข่าวสารวงการหุ้นอีกแล้วค่ะเพราะว่ากลตเนี่ยนะคะได้ประกาศมาตรการลงโทษทางแพ่งต่อผู้กระทำผิดในกรณีปั่นหุ้นบริษัท Principal Capital จำกัดมหาชนนะคะซึ่งในวงการหุ้นต่างๆเขาก็สนใจกันแหละส่วนคนนอกวงการส่วนใหญ่จะสนใจเพราะว่าในคดีนี้เนี่ยนะคะมีตัวละครหนึ่งที่หลายๆคนจะคุ้นชื่อกันดีก็คือนายศิริวัฒน์วรเวชวุฒิคุณหรือว่าเจ้าของศิริวัฒน์แซนด์วิชนะคะที่เคยโด่งดังจากกรณีตอนปี สี่สิบ นะนะที่บอกว่าเอ้ยช่วงนั้นธุรกิจล้มอะไรล้มแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาเป็นนักธุรกิจตัวอย่างที่ลงไปยืนขายแซนด์วิชตามสี่แยกตามอะไรจนสามารถตั้งตัวกลับมาได้ในที่สุดนะคะปรากฏว่านายศิริวัฒน์ก็กลายเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญในคดีปั่นหุ้นนี้นะคะส่วนในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเนี่ยนะคะก็มีแอปพลิเคชันที่หลายๆคนใช้งานอยู่แจ้งจะปิดตัวแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะก็คือ Robinhood นั่นเองนะคะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันส่งอาหารในสังกัด เอส ซี บี เอ็กซ์ นะคะทาง เอส ซี บี เอ็กซ์ เนี่ยนะคะได้มีแถลงออกมาบอกว่า Robinhood เนี่ยตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือร้านค้าแล้วก็ไรเดอร์ต่างๆในช่วงเวลาโควิด สิบเก้า ตอนนี้โควิดจบแล้วภารกิจจบแล้วก็เลยปิดตัวลงค่ะส่วนในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะนอกจากจะเป็นวันสุนทรภู่วันต่อต้านยาเสพติดโลกแล้วนะคะก็ยังเป็นวันที่บิ๊กโจ๊กโดนให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนค่ะเพราะว่าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะมีประชุมโดยมีนายกรัฐมนตรีแล้วก็บิ๊กต่อเนี่ยร่วมในที่ประชุมด้วยผลการประชุมเนี่ยโหวตกันออกมาลงคะแนนมติข้างมากเห็นชอบคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อนค่ะส่วนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะหลังจากที่มีกระบวนการเลือกสวกันมาอย่างยาวนานในที่สุดเราก็ได้รายชื่อสวสุดท้ายมาแล้วทั้งหมด สองร้อย รายชื่อด้วยกันค่ะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการเลือกสวในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็มีคนกังขาแล้วก็ถกเถียงกันมากมายเพราะว่าวิธีการเลือกสวเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกับที่เราเคยทำในอดีตนะคือไม่ได้ให้ประชาชนเลือกตั้งนะคะแล้วก็ไม่ได้แต่งตั้งด้วยแต่ว่าเป็นการให้สวเนี่ยเลือกกันเองนะคะและหลังจากที่มีรายชื่อสวออกมาทั้งหมดสองร้อยรายชื่อนะคะแน่นอนว่าประชาชนก็ถกเถียงกันมากมายค่ะเพราะว่าคุณสมบัติของสวบางท่านนะคะที่อาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงค่ะส่วนในวันเดียวกันนะคะก็มีอัปเดตกับคดีดังคดีนึงค่ะคือศาลฎีกาเนี่ยนะคะได้พิพากษาประหารชีวิตบรรยินตั้งภากรคดีฆ่าเสี่ยชูวงค่ะเรื่องของเรื่องคือคดีนี้เป็นคดีดังมากๆในเมื่อปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยนะคะเสี่ยชูวงหรือว่านายชูวงแซ่ตั้งเนี่ยเป็นนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างระดับประเทศนะคะแล้วก็มีทรัพย์สินเยอะมากวันหนึ่งเนี่ยพบว่าประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะแต่ว่ามันดูมีความผิดปกติอะไรมากมายเพราะว่ามีการโอนหุ้นจำนวนแบบหลายล้านบาทออกไปก่อนหน้านั้นนะคะสุดท้ายด้วยการสืบสวนสอบสวนอะไรต่างๆเนี่ยก็มีหลักฐานออกมาว่านายบัญญินตั้งภากรที่เป็นคนขับตอนนั้นนะเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเหตุการณ์นี้ก็แตกเป็นคดีต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นคดีฆาตกรรมนะคะคดีโอนหุ้นและฟอกเงินรวมถึงว่ามันมีการอุ้มฆ่าคนที่เกี่ยวข้องกับการแบบตัดสินคดีพิจารณาคดีไปอีกค่ะและในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี้เนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกเลยว่าศาลฎีกาก็พิพากษาประหารชีวิตเรียบร้อยแล้วค่ะอย่างไรก็ตามนะคะพี่สาวของเสี่ยชูวงเนี่ยก็ยังออกมาบอกว่ากระบวนการยุติธรรมยังไม่จบจนกว่าจะมีการประหารเกิดขึ้นจริงค่ะส่วนในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะบอกเลยหลายคนกรี๊ดมากค่ะเพราะว่าในที่สุดลิซ่าก็ comeback นะคะแล้วก็ปล่อย เอ็ม วี Rockstar ออกมาเล่นเอาลูกหลานชาวเยาวราชทั้งหลายซูม เอ็ม วี กันรัวๆว่ามีตรงไหนที่เราคุ้นกันบ้างอุ้ยตรงนั้นก็ไทยอุ้ยตรงนี้ก็ไทยค่ะและยังไม่พอนะคะมีอีกหนึ่งข่าวที่เกี่ยวข้องกับ เอ็ม วี ของลิซ่าค่ะก็คือในเช้าวันเดียวกันนี้นะคะใครที่ไปแชร์ลิงก์ เอ็ม วี ลิซ่าจาก YouTube มาลง Facebook ปรากฏว่า Facebook โดนล็อกหาว่าโพสต์สแปมกันเป็นแถบๆค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ก็คลี่คลายอย่างรวดเร็วในช่วงบ่ายวันเดียวกันค่ะส่วนในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะปิดท้ายเดือนด้วยเหตุอุทกภัยรุนแรงที่จังหวัดภูเก็ตค่ะคือมีความเสียหายถึงประมาณแบบสามอำเภอด้วยกันนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวภูเก็ตค่ะส่วนข่าวที่เกิดขึ้นตลอดเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะเรื่องหนึ่งเลยที่มีก็คือเรื่องของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ค่ะที่ปะทุแบบแปลกๆนะคะคือเอาจริงๆมันมาตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมและเกาหลีใต้เนี่ยนะคะปล่อยให้นักกิจกรรมชาวเกาหลีใต้รวมถึงชาวเกาหลีเหนือบางส่วนที่แปรพักอยู่ในเกาหลีใต้เนี่ยส่งบอลลูนข้ามไปยังเกาหลีเหนือค่ะซึ่งภายในบอลลูนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่อาหารยารักษาโรคเงินสดแล้วก็ใบปลิวที่วิพากษ์วิจารณ์ระบอบคิมอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะพอปล่อยข้ามไปมันก็ทำให้ต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยฝั่งเกาหลีเหนือก็ตอบโต้ค่ะโดยการปล่อยบอลลูนกลับมานะคะแต่เป็นบอลลูนขยะรวมถึงมีสิ่งปฏิกูลแล้วก็ปรสิตบางส่วนเนี่ยส่งกลับมาเหมือนกันค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะเกาหลีใต้ก็เลยตอบโต้อีกครั้งหนึ่งด้วยการติดลำโพงขนาดใหญ่แล้วก็ปล่อยเพลงของวง บี ที เอส เนี่ยสวนกลับไปที่เกาหลีเหนือในระหว่างนั้นนะคะในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนก็มีข่าวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเนี่ยก็มาเยือนเกาหลีเหนือครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีเลยนะคะเราก็จะเห็นภาพของปูตินกับคิมจองอึนเนี่ยขับรถชื่นมื่นอะไรกันไปนะคะและเรื่องมันก็มาพีคในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนค่ะเพราะว่าในวันนั้นสนามบินอินชอนของเกาหลีใต้นี่ถึงขั้นต้องปิดเลยนะคะเพราะว่ามันมีบอลลูนขยะเข้ามาถึงสนามบินได้ค่ะส่วนอีกข่าวนึงที่เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้นะคะก็ยังเกี่ยวกับเกาหลีเหมือนกันค่ะคือมันมีข่าวว่านักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางไปเกาหลีเนี่ยลดลงอย่างหนักประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็เป็นผลพวงมาจากข่าวในด้านลบต่างๆไม่ว่าจะเป็นข่าวว่าตม.เกาหลีโหดบ้างคนไทยถูกเหยียดบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเกาหลีเขาขาดแคลนนักท่องเที่ยวนะเพราะว่านักท่องเที่ยวชาติอื่นของเขาก็เพิ่มขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันค่ะส่วนอีกข่าวนึงนะคะยังเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแถบๆไม่ใกล้ไม่ไกลบ้านเราเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า มีข่าวมาว่าสสญี่ปุ่นเนี่ยตั้งคณะกรรมการสอบสวนยานบินลึกลับ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะสอบสวนแบบเอลงเอเลี่ยนอะไรนะ เขาสอบสวนว่าเอ๊ะญี่ปุ่นมันเหมือนมียานอะไรลึกลับโผล่มาเดาว่าน่าจะเป็นบอลลูนเป็นโดรนสอดแนม หรือว่าเป็นอะไรบางอย่างจากจีนค่ะ ก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมานะคะ ส่วนในด้านวงการบันเทิงนะคะ หลังจากที่ Taylor Swift เนี่ยนะคะออก Eras Tour มาอย่างยาวนานตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม ก็มีการประกาศออกมาในเดือนนี้ค่ะว่าจะมีการจบ Eras Tour แล้วในที่สุดในวันที่ แปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ โดยที่สุดท้ายที่แสดงก็คือในแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาค่ะ รวมๆเวลาทัวร์ก็ หนึ่ง ปี แปด เดือนด้วยกันนะคะ อีกอย่างนึงที่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ ก็คืออย่างที่วิวเคยทำคลิปไปเลยว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่พี่น้องชาวมุสลิมเดินทางไปทำพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียใช่ไหมคะ ปรากฏว่าปีนี้ด้วยอากาศร้อนจัดนะคะ เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากพุ่งกว่าพันคนเลยทีเดียวค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ และข่าวสุดท้ายที่ยังดำเนินอยู่ตลอดเดือนมิถุนายนแล้วก็จะดำเนินไปถึงต้นต้นเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็คือบอลยูโรก็ยังเตะกันอยู่ช่วงนี้ค่ะ เรายังไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะบอลยูโรในปีนี้นะคะ ดังนั้นขออนุญาตไปอัปเดตที่เดือนหน้าดีกว่าค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวที่เกิดขึ้นตลอดเดือนมิถุนายนนี้ที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในรายการ Point of News ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้วิวมาสรุปข่าวแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ยาวมาก หนึ่งวันพันกว่าเรื่องกว่าจะสรุปออกมาได้แล้วกว่าจะเลือกได้นะคะ เอาจริงๆมันมีอีกหลายเรื่องเลยนะคะ ที่เกิดขึ้นตลอดเดือนมิถุนายนนี้แล้ววิวไม่ได้เลือกใส่มาในคลิปวิดีโอนี้ แต่ถ้ามีใครรู้สึกว่าเฮ้ยข่าวนี้วิวควรจะพูดถึงแต่วิวไม่ได้พูดถึงคอมเมนต์เสริมมาให้วิวได้ด้านล่างนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ